ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคู่สามีของภรรยาเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีค่ะอย่างเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดชนะคะแล้วก็นักแสดงสาวชื่อดังค่ะอย่างคุณพราวฟ้าการัญชิดานะคะที่ได้ประกาศข่าวดีต้อนรับเมื่อตรุษจีนปีมังกรที่ผ่านมาค่ะว่าได้กำลังตั้งท้องทายาทคนแรกแล้วหลังเพิ่งจะไปจดทะเบียนสมรสในวันครบรอบแต่งงานที่ผ่านมาค่ะและล่าสุดนะคะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะเมื่อทางด้านของคุณพราวฟ้านะคะนั้นได้ออกมาประกาศข่าวเศร้าค่ะว่าลูกน้อยทายาทคนแรกเนี่ยที่เพิ่งประกาศข่าวดีไปได้ไม่นานนั้นไม่อยู่แล้วค่ะขณะที่ทางด้านของเสี่ยโบ๊ทนะคะนั้นก็หัวใจสลายค่ะโพสต์ข้อความแรกหลังสูญเสียครั้งใหญ่ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของคุณพราวฟ้านะคะนั้นก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะขณะนอนอยู่ในโรงพยาบาลนะคะพร้อมกับระบุข้อความมาไว้ว่าผ่านเวลามาพอสมควรที่จิตใจของพราวและก็พี่โบ๊ทเข้มแข็งพอที่จะบอกให้ทุกคนทราบว่าลูกของเราไม่อยู่แล้วนะคะแน่นอนว่าเป็นเรื่องราวและก็ช่วงเวลาที่ยากลำบากของเราทั้งสองคนมากที่สุดและจะพยายามยิ้มสู้กับโชคชะตาอย่างสุดความสามารถดังนั้นหากใครที่ได้เดินผ่านเราสองคนฝากส่งยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะและก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะไม่เห็นน้ำตาของใครอีกเราสองคนจะรักษาร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้นในเร็ววันที่จะได้มีข่าวดีอีกครั้งค่ะอย่างไรก็ตามขอบคุณจากใจจริงถึงพี่ๆแม่ๆที่ส่งความห่วงใยมาให้พราวทุกช่องทางรวมถึงคำแนะนำต่างๆในช่วงที่รับรู้ว่าพราวนั้นมีเบบีหัวใจพราวฟูทุกครั้งที่ได้รับพลังงานดีๆเหล่านี้ค่ะสุดท้ายอยากบอกกับลูกว่าขอบคุณที่ทำให้แม่นั้นมีความสุขทุกครั้งที่แม่หายใจแล้วมีหนูอยู่ด้วยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆขอบคุณที่มอบบทเรียนให้แม่ในช่วงเวลาที่แม่ทุกข์ที่สุดแม่ได้เห็นถึงคนที่รักแม่จริงๆครั้งหน้ากลับมาเนี่ยไม่ต้องกลับไปเอาของเล่นแล้วนะขอให้สุขภาพร่างกายลูกแข็งแรงแม่อยากเห็นหน้าหนูเร็วๆจังรักลูกที่สุดครับดวงใจของแม่ ในขณะที่ทางด้านของเสี่ยโบ๊ทนะคะนั้นก็ได้โพสต์ภาพพื้นหลังสีดำค่ะพร้อมระบุข้อความมาไว้ว่าวันนี้รู้แล้วคำว่าใจสลายเป็นยังไง หัวอกคนเป็นพ่อท่ามกลางพี่น้องวงการบันเทิงวงการมวยแล้วก็ชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งสองคนอย่างมากมายค่ะและสุดท้ายนี้นะคะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะและก็หวังว่าในเร็ววันนี้นะคะจะได้เห็นทายาทของคุณโบ๊ทแล้วก็คุณพราวฟ้าอีกครั้งค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ